ปกติบางก็จะเป็นคนหาเงินเข้าบ้านแต่ตอนนี้เราต้องทำเองทุกอย่าง ทั้งงานบ้านงานนอกเราต้องทำเองทุกอย่าง มันก็หนักอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องสอนมันต้องดูแลเขาทุกอย่างทุกเรื่อง บางอย่างที่พ่อต้องดูแลเราก็ต้องดูแลแทนอะไรเงี้ย
สงสารเถอะสงสารไม่มีพ่อไม่แม่เราก็สงสาร สงสารไม่มีพ่อไม่แม่บอกคนนู้นก็เห็นเรียกมะเรียกปลาไอ้หลานก็บอกก็มีมะมีปลากันแต่ไม่ศาสนาไม่มีมะไม่มีปลาเราก็นึกถึงอย่างเงี้ยก็คิดมากพอคิดมากแล้วก็ การงานของอัลเลาะห์นะนึกในใจสอนแล้วสอนหลาน
ก็ทางญาติทางนู้นเขาก็เรียกให้กลับไป แต่ก็ไม่ อยู่นี้ก็อัลเลาะห์แล้วก็เพื่อเขาที่เขาเสียนี่ แล้วก็ลูกๆอีก6 คน
ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ศรัทธาการ์เด้นเพลส บ้านหทัยรัก
لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله
โต๊ะมาเรียมวัย 72 ปี หญิงชราที่ต้องเลี้ยงดูหลานกำพร้าถึง 4 คน แต่เดิมนั้นโต๊ะมาเรียมไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม ลูกชายของโต๊ะมาแต่งงานกับมุสลิม โดยที่โต๊ะก็มาอาศัยอยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้ที่นี่ด้วย จนกระทั่งลูกชายของโต๊ะ ก็ได้เสียชีวิตลง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหลานสุดที่รักโต๊ะมาเรียมจึงเข้ามารับ
กลัวลูกจะเสียใจว่าจะทิ้งลูกทิ้งเต้าเขา
เป็นไงบ้างแตกต่างกว่ากับศาสนาเดิมเราไหม
อิสลาม
อิสลามดีค่ะดีมากๆเลยเอาสนใจดีอะไรดี
อืม
ดีช่วยเหลือดี ดี
ปลายปี 2554 บ้านของโต๊ะมาเรียมประสบภัยน้ำท่วม โต๊ะเล่าให้ฟังว่าเป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิต สภาพความเป็นอยู่ขัดสน ที่ซุกหัวนอนพังเสียหาย จนกระทั่งมูลนิธิศรัทธาชนเข้ามาให้การช่วยเหลือ
ลำบากมากเลยตอนนั้นโอ้โหเลือดตาทุกกระเด็นเลย
ทำยังไงขอดุอาต่อ
ขออาเลาะขออาเลาะช่วยด้วยเถอะแย่ลูกแย่แล้วขอให้อาเลาะช่วย
อืม
ขอให้มีบ้านอยู่สักหลังให้คุ้มฟ้าคุ้มฝนเนี่ยขอเลย
อืม หลังจากนั้นเป็นไงฮะศรัทธาชนมา
แล้วก็ได้ยังสมใจที่ขอ
อืม
ก็ได้ประชาชนก็มาปลูกให้มาทำให้แหมดีเมื่อขึ้นสวรรค์เลยอะ
อืม
อยากขึ้นสวรรค์เลยดีมากๆ
รายได้จากการเก็บของเก่าขายไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่ต้องเลี้ยงดูหลานทั้ง 4 คน โต๊ะได้แต่บอกกับหลาน ว่ามีน้อยก็กินน้อย มีมากก็กินมาก อาหารหลักที่เห็นก็จะเป็นแต่เฉพาะเมนูไข่เท่านั้นที่ติดอยู่ที่บ้านตลอดเวลา
Fears and the twinkle in my eye disappeared.
ก็หลานก็ไปวันละ15 บาทมั่ง5 บาทมั่งมาโรงเรียนอิสลามก็5 บาท ก็มีน้อยกินน้อยมีมากก็กินมาก
And my whole life
วันเวลาผ่านไปรถเข็นเก็บของเก่าของโต๊ะก็ได้พังลง โต๊ะได้แต่หวังว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ เพื่อเป็นเครื่องมือในการแบ่งเบาภาระในการเก็บรวบรวมของเก่า เพื่อที่จะออกไปขายในแต่ละวัน
พังละล้อเลอะหลุดหมดละ
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ละ
แล้วเราเก็บไง
ใช้แบกเอา
แบกเอา
แบกเอา
เดินไปเก็บ
เดินไปเก็บแล้วก็มาไว้ เก็บไว้เยอะๆก็มาเลือก เอากระดาษส่วนกระดาษ ขวดส่วนขวด กระป๋องส่วนกระป๋องพลาสติกอยู่ส่วนพลาสติกมาเลือกมาคัดเอาสายไฟมั่งอะไรมั่งทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ย
All praise is due to Allah.
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหลานสุดที่รัก ถึงแม้ชีวิตจะลำบากอย่างไร เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็จะไม่ยอมให้ใครมาพรากหลานออกไปในช่วงที่โต๊ะยังมีชีวิตอยู่ และโต๊ะเองก็ยังขอต่ออัลเลาะห์ให้พระองค์ทรงคุ้มครองดูแลหลานของโต๊ะยามที่โต๊ะจากไปแล้ว
Pretoria Muslim School. We learn to
รักมากหลาน ห่วง เขาไม่มีพ่อมีแม่ ห่วงเขา เรื่องหลานเราไม่เอาเลยไม่ให้ใคร อดมื้อกินมื้อก็อยู่ด้วยกันเนี่ยลำบากก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ตีกันมั่งอะไรกันมั่งอะไรเงี้ย ขอให้อยู่ด้วยกัน เนี่ยตายังเป็นห่วงเลยกลัวจะแยกแตกกัน พี่น้องไม่รักกันเนี่ยสอนอยู่เรื่อยให้รักกันนะพี่น้องรักกัน ถ้าลำบากมาให้ช่วยเหลือกัน พี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่สอนลูกสอนอยู่เรื่อยแหละ ให้รักกันอย่าทิ้งกัน พี่เป็นพี่แล้วก็ดูน้องให้ดี เรียกน้องเข้าบ้านซักเสื้อผ้าให้น้องสอนอยู่เรื่อยน่ะ ถ้าเวลาเป็นอะไรไปเดือดร้อนไปขอให้อัลเลาะห์ช่วยด้วยช่วยดูแลเขา ช่วยดูแลต้องเมื่อเขาโตเขาจะอยู่บ้านนี้ก็ขอให้ มันช่วยดูแลหน่อย มาคุ้มครองดูแลเขาหน่อยนะ
Stand as Musalman, the Ummah of Rasulullah.
มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าได้มอบการช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับโต๊ะมาเรียม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กกำพร้าทั้ง 4 คน ท่านผู้ชมสามารถร่วมให้การช่วยเหลือครอบครัวกำพร้ากับมูลนิธิศรัทธาชน โดยติดต่อผ่านมูลนิธิศรัทธาชน ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่าง หรือสายด่วนศรัทธาชน หมายเลขโทรศัพท์ 081 930 8713